อาจารย์ปิยดาไม่ทราบว่าเคยอ่านหนังสือที่มีชื่อว่า The Sum of Small Things ของอลิซาเบธไหมคะ
เคยอ่านค่ะ เพราะว่าที่อยากอ่านเนี่ยเพราะอยากรู้ว่าคนที่เป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจับจ่ายใช้สอยซื้อของหรูหรากันมากมายขนาดไหน แต่หลังจากที่อ่านแล้วเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้วคนกลุ่มนี้เนี่ยจับจ่าย ซื้อของหรูหราหรือว่าของฟุ่มเฟือยเนี่ยน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรทั้งประเทศอีกค่ะ แต่กลายเป็นว่าคนชั้นกลาง เป็นผู้ที่จับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้อของหรูหราเนี่ยมากที่สุดเลย เนื่องจากว่าหลังจากที่เขาสำรวจมาแล้วเนี่ยคนกลุ่มนี้ มีการใช้จ่ายมากกว่าค่าเฉลี่ยของประชากรทั้งประเทศถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปมก็เลยอยากรู้ว่า คนที่เป็นท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐเนี่ยเขาใช้จ่ายอะไรกันคะ
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะจำนวนคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเนี่ยนะคะเขาจะใช้เงินนะคะไปกับการซื้อประสบการณ์ที่เขาไม่สามารถจับต้องได้ แต่พวกเขาเนี่ยจะให้ความสำคัญในเรื่องเช่นการศึกษาของลูกนะคะรวมถึงการจ้างคนทำความสะอาดบ้าน เพราะว่ากลุ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเขาสามารถไปทำงานหรือทำกิจกรรมอื่นๆที่มีมูลค่ามากกว่าการที่เขาจะต้องมานั่งเสียเวลาทำงานเหล่านี้เองค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ กลุ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะเขาเป็นกลุ่มคนที่รักสุขภาพเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการออกกำลังกาย เช่นเขาอาจจะลงทุนในการจ้างเทรนเนอร์ส่วนตัวในการช่วยออกแบบ ท่าทางต่างๆที่ช่วยเขาในการดูแลรักษาสุขภาพ รวมถึงการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยค่ะ
และอีกหัวข้อนะคะที่แบบ สนใจมากก็คือเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวในที่แปลกๆ เราอาจจะมองว่าการท่องเที่ยวในที่แปลกๆเนี่ยมันใช้เงินยังไง แต่ว่าการท่องเที่ยวในที่แปลกๆเนี่ยคือการใช้เงินทีเดียวแล้วหมดไปเลย มันมากกว่าการที่เราเอาเงินไปซื้อของแล้วของของเราเนี่ยยังอยู่ แปมแค่คิดว่า เอ๊ะ แล้วคนที่สหรัฐมีการใช้เงินกันแบบนี้ แล้วคนที่จีนจะใช้เงินกันยังไง ซึ่งเศรษฐีที่จีนหรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนที่จีนจากการสำรวจนะคะของเอ่อฮูรุน เขาก็มีการบอกว่าคนที่ประเทศจีนก็ไม่ได้แตกต่างจากคนที่สหรัฐเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวนี้คนที่จีนหรือว่าเศรษฐีที่จีนเนี่ยก็ใช้เงินไปกับการท่องเที่ยว แล้วก็ใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือ รวมถึงการใช้เงินไปกับเรื่องอาหารด้วยค่ะ
เจเคยได้ยินคุณบิลเกตอะค่ะพูดเอาไว้ว่าเขาจะเลือกคนที่ขี้เกียจทำงานที่ยากที่สุด ทำไมเขาถึงคิดเช่นนั้นล่ะคะอาจารย์รุ่ง
อาจารย์เคยเคยได้ยินคำว่า lazy economy ใช่ไหมคะ แต่ก่อนจะไปถึง lazy economy เนี่ย เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องบิลเกตนิดนึง การที่บิลเกตเขาเลือกคนที่ขี้เกียจที่สุดไปทำงานที่ยากที่สุดเพราะอะไรอาจารย์ อาจารย์รู้ไหมคะว่าคนที่ขี้เกียจที่สุดเนี่ยเขาจะหาแนวทาง shortcut อะไรก็ตามที่จะไปทำงานให้สำเร็จในเวลาที่รวดเร็วที่สุดง่ายที่สุดสะดวกสบายกับเขามากที่สุดนี่จึงเป็น way สำคัญที่ผู้ประกอบการจะต้องคิดถึงบิลเกตเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะทีนี้เรากลับมาที่ lazy economy ในปัจจุบันนี้ lazy economy เป็นเศรษฐกิจสำหรับคนขี้เกียจ ไม่ใช่แค่ในเฉพาะประเทศไทยนะคะในต่างประเทศเองก็เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้ออาหารการซื้อสินค้าการช้อปปิ้งต่างๆคนต่างๆเหล่านี้เนี่ยขี้เกียจขี้เกียจอะไรขี้เกียจหนึ่งขี้เกียจออกไปนอกบ้านกว่าจะแต่งตัวกว่าจะอาบน้ำกว่าจะเลือกชุดเพื่อที่จะเดินทางออกไปซื้อสินค้าตามที่ตัวเองต้องการ ช้อปปิ้งออนไลน์อันนี้ก็ตอบโจทย์ทำให้เศรษฐกิจในยุคขี้เกียจเนี่ยตอบโจทย์ต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เรียกว่า lazy เอ่อ lazy customer ได้ดีกว่าเดิมการซื้อของเหล่านี้เนี่ยมันจะตอบโจทย์ในเรื่องของการสะดวกสบาย ค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องเสียมากนอกจากนี้ก็ยังประหยัดเวลาด้วยค่ะอาจารย์แปมว่าไหมคะ
ค่ะแปมเองก็เป็นคนที่ใช้บริการแอปพลิเคชันสั่งอาหารหรือว่าสั่งทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆออนไลน์ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ อย่างสมัยตอนแรกๆเนี่ยก็ไม่กล้าสั่งเพราะว่าไม่เคยใช้แต่จริงๆแล้วการสั่งเนี่ยเร็วมากนะคะอย่างสั่งร้านอาหารใกล้ๆบ้านเนี่ยใช้เวลาสิบนาทีเท่านั้นเองและเดี๋ยวนี้เนี่ยระบบก็เริ่มมีการปฏิบัติหน้าที่เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆรวมถึงค่าส่งที่ถูกลงสมัยก่อนเนี่ยเราก็จะมีแอปพลิเคชันอยู่ หนึ่งถึงสอง อย่างให้ใช้แต่เดี๋ยวนี้เริ่มมีมากขึ้นเป็น สามถึงสี่ เจ้าแล้วก็ทำให้ราคายิ่งถูกลงไปอีกบางครั้งนะคะการที่เราสั่งอาหารมาทานที่บ้านเนี่ยนอกจากสะดวกแล้วเนี่ยยังถูกกว่าการที่เราไปทานที่ร้านอีกเพราะบางทีเนี่ยเรามีโค้ดลดราคามาใช้หรือว่าการทำโปรโมชั่นเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสนใจแล้วก็คุ้นเคยกับการใช้แอปพลิเคชันพอเราสะดวกตรงนี้และต่อให้ในอนาคตเขาไม่มีโค้ดให้หรือว่าไม่มีส่วนลดหรือราคาจะปรับขึ้นสักเท่าไหร่แปมก็คาดว่าคนเนี่ยก็ยังมีการใช้ บริการสินค้าตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าผู้บริโภคยินดีที่จะจ่ายแม้ว่าจะเป็นราคาที่สูงหรือต่ำก็ตามแต่ยินดีที่จะจ่ายเพื่อที่จะตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าจุดนี้เนี่ยแสดงว่าผู้ประกอบการเองก็จะต้องเอาพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปหรือในยุคเศรษฐกิจที่เรียกว่า lazy economy มาทำการวิเคราะห์ พัฒนาและปรับปรุงสินค้าและบริการให้ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ